วันนี้พามา วัดเขาย้อยนะครับ ที่นี่ใช้งานไม้ค่อนข้างเยอะเลย สวยทีเดียวครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวถ้ำแต่ตอนนี้ชมด้านนอกก่อน จะเน้นงานไม้กับ งานปูนสีขาวนะครับ นี่พระพุทธเจ้านะครับ ตอนประสูติ งานไม้แกะได้สวยมากเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาไป เข้าถ้ำนะ ถ้ำเขาย้อย ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ก็เลย ขับเลยมาจากวัดมานิดเดียว มาที่ลานนี้ ก็ตกแต่ง ร่มรื่นดีนะครับ ช่องเมื่อกี้นี่เจ๋งมากเลยนะ ด้านในมีพระพุทธไสยาสน์ก็คือพระนอนนะครับ กับพระพุทธบาทจำลองพระเจ้าอู่ทองไป
เอารองเท้าเข้ากรงเลยจ้ามาฝากไว้ก่อนเดี๋ยวน้องลิงขโมยไป ก่อนนั่นนะก่อนสวยงาม
ครับผม
จ้ะนั่นแหละ
เก็บรองเท้าก่อนนะครับเดี๋ยวลิงขโมย ได้ยินเสียงค้างคาวด้วยนะครับ เรา ดูบรรยากาศรอบๆก่อน อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ทางนี้ได้ขึ้นไปไหนครับ
ได้แค่ตรงนั้นเองจ้ะ
อ๋อที่เราเห็นสุดบันไดแค่นั้นเองครับผม โอเค พี่เขาบอกว่าให้ขึ้นได้ประมาณตรงนี้เอง ส่วนทางลงถ้ำพระเจ้าอู่ทองจะดูด้านล่าง เดี๋ยวเราด้านบนก่อน อ๋อโอเค มันจะเป็นคล้ายๆปากป่องนะครับ ก็จะกันไว้ ส่วนใหญ่ก็จะกัน เรื่องลิงนะครับ ลิงก็สนนะ ก็ดูแลดีนะครับมี เอาหญ้าเทียมมาปูก็ เดินแล้วไม่ต้องกลัวลื่นแล้วก็ สบายเท้า พระศิวลีนะครับ เอาละไป เราไปดูถ้ำด้านล่างกัน โอ้มี สลักพญานาคนะ
ใส่บาตรได้นะคะแลกเหรียญบาทได้นะคะทำบุญวันเกิดค่ะ